วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเยนส์ สโตลเทนเบิร์ก เลขาธิการองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตกล่าวว่า นาโตจำเป็นต้องเพิ่มกำลังการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ เนื่องจากจำนวนอาวุธที่ถูกใช้ไปในยูเครนนั้นมากเกินกว่าขีดความสามารถในปัจจุบัน และทำให้คลังอาวุธยุทโธปกรณ์ของชาติสมาชิกนาโตเหลือน้อย ในขณะที่รัสเซียยกระดับการทำสงครามก่อนที่จะครบรอบหนึ่งปีนับจากการรุกรานยูเครน สโตลเทนเบิร์กกล่าวต่อว่าสงครามยูเครนใช้อาวุธไปมหาศาลจนคลังอาวุธของพันธมิตรเหลือน้อย อัตราการใช้อาวุธของยูเครนนั้นสูงกว่าอัตราการผลิตของนาโตในปัจจุบันหลายเท่า สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้อุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของเราตกอยู่ในความตึงเครียด นอกจากนี้สโตลเทนเบิร์กกล่าวอีกว่านาโตกำลังเผชิญกับปัญหา เพราะระยะเวลาในการรอกระสุนขนาดใหญ่ในปัจจุบันเพิ่มขึ้นจาก สิบสอง เดือนเป็น ยี่สิบแปด เดือน แต่เรามั่นใจในขั้นตอนต่างๆที่จะดำเนินมาจนถึงตอนนี้ ซึ่งหมายความว่าสมาชิกนาโตกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ทำให้เราสามารถสนับสนุนยูเครนได้